วันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดสดเพื่อให้ดูบรรยากาศการขุดลอกถมดิน ปรับพื้นที่ของวัดขุดสระบริเวณเป็นล็อตสุดท้ายคุณโยม มุมด้านทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกว่าจะท้ายสุดเลยก็ว่าได้นะ ตอนนี้ก็แมคโครกำลังทำงานอยู่ จากข้างหน้าที่เราเห็นก็จะเป็นการถมที่เสร็จสรรพแล้ว ตรงนี้ก็ตั้งใจจะขุดสระเอาไว้ส่วนภายใน เนี่ยด้านนี้ก็จดถนนไปแล้วทะลุ แล้วก็ด้านข้าง อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเชื่อมต่อระหว่างป่า ก็จะให้เขาทำเป็นคันนบกั้นขอบเอาไว้ ปรับพื้นดิน ในบริเวณตรงนี้คิดว่าน่าจะประมาณวันสองวันก็น่าจะเรียบร้อย สวยงามนะ เป็นส่วนที่ตั้งใจอยากจะทำให้มันเห็นชัดเจนว่าอะไรคืออะไรเป็นแบบไหน เพราะวันนี้เดี๋ยวประมาณสักเที่ยงเที่ยงกว่าๆหน่อยอาตมาก็จะเดินทางเข้าปทุมธานีอีก บริเวณที่ขุดลอกดินเอาไว้เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นสระในสวนข้างในนะ สระตรงนี้ก็จะขุดเอาไว้ใช้สอยประโยชน์ ให้พระเณรได้ใช้สอยประโยชน์ ดื่มกินอาบได้ด้วยทั้งหมดแหละ ส่วนข้างนอกนั่นก็โดยประมาณก็ตั้งใจเอาดินมาถมที่บริเวณวัด บริเวณที่ทำการขุดลอกถมเนี่ย ก็กินเนื้อที่ประมาณทั้งหมด 10 กว่าไร่ล่ะคุณโยม ค่อยๆทยอยทำกันไป บริเวณก็จะปรับให้เสมอกันให้หมดเลยนะ จะออกแบบก็ดูแล้วก็รู้สึกจะออกแบบได้ยากหน่อยละบริเวณตรงเนี้ย ก็เป็นข้อต่อ ดินขี้เลน ก็กำลังปัดเอาขี้เลนออกก่อน เพราะตรงนี้เป็นที่ต่ำมาก น้ำขังอาจจะเกือบตลอดทั้งปีคุณโยม โดยเฉพาะด้านนี้น้ำยังจะมีอยู่เนี่ย อะกุฏินี้ยังไงเนี่ยกุฏิเนี้ยเนี่ยฮะ ขุดหลุมฝังไปเลยไหม เออ โอ้แดดร้อนนะวันนี้นะ ตามที่วัดก็น่าจะเป็นประมาณนี้ มาฉีกแนวนี้ โอ้ แดดร้อนมากเลยวันนี้ ก็ส่วนหน้านะ มองเห็นภาพสันด้านนี้ นี่ก็ทำเป็นคันนบกั้นน้ำแล้วไม่ให้น้ำทางด้านข้างๆ เนี่ยไหลเข้ามาเนี่ย นี่คือสันเขตบริเวณวัดนะคุณโยม ข้างๆ นี่จะเป็นน้ำ ทำให้กั้นน้ำทางด้านนี้ก็จะไหลเข้ามาเยอะ เนี่ย แล้วก็กั้นขอบตรงนี้ไว้แล้ว ตามแนวของวัด ส่วนทางด้านโน้นก็เรียบร้อยแล้วนะ อยู่เวิ้งนี้แหละ น่าจะอยู่ประมาณสัก 2 ไร่ในบริเวณตรงเนี้ย ที่กำลังขุดเจาะอยู่เนี่ย ดินตรงนี้จะต่างจากดินฝั่งทางด้านโน้น ทางด้านโน้นจะเป็นดินค่อนข้างจะทรายผสมหินแอ่งศิลา ตรงนี้น่าจะเป็นหินกรวด หินกรวดที่ขุดๆ มานะ ดินก็จะเปียกๆ หน่อย เพราะว่าตรงนี้น้ำมันก็ขังอยู่แล้วด้วยส่วนหนึ่ง มีน้ำด้วย ปลาไหล อ้าว บริเวณนี้ประมาณ 2 ไร่ ที่จะทำการขุดเจาะเนี่ยนะ ทำเป็นสระน้ำ เก็บน้ำ โอ้ แดดร้อนเปรี้ยง
อาจารย์เอาไปถึงที่บ่
ๆ ฮะ
ที่นี่แหละ
น่าสิประมาณนี้ละ ที่
แค่ค่อยดันไว้นี่เนาะ
เออ เออ นี่ประมาณนี้แหละ
เอาแค่ดัน เอาไปเรียงมา
เออ เออ
นี่กุฏิน้อย
เออ
ดินมันก็ต้องปรับเบิดละ
แม่น แม่น ส่ำนี้ก็เหลือหลายแล้วละ ว่ามุมนี้ต่อไปนี่ ว่าสิได้ดันเฮ็ดเป็นกุฏิเท่าเฮาให้เณร เออ มาจดป่านี่เลยนี่ เออ อันนี้รถไถก็จะทำร่องเขตแนวเอาไว้ว่าจะขุดถึงระดับไหน ตรงไหนยังไง เออ ก็เป็นตรงนี้ก็จะเป็นสระ ริมสระนี่ก็จะทำเป็นเหมือนกับตึกห้องแถวให้ลูกเณรนะ เพราะว่าปีนี้ก็จะมีเณรมาบวชด้วยเยอะขึ้น อาจจะไม่ถึง 100 แต่ก็น่าจะครึ่งร้อยก็น่าจะถึงอะ ตรงมาแนวนี้ ตรงแนวนี้นี่ แนวนี้อย่างนี้ เอาแนวนี้ดีกว่า เออ ฮะ บอ เออ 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 เนี่ย มันแนวตรงแบบเนี้ย เออ แนวเนี้ย เนี่ย เอาจังสิได้ดินทั้งพุ่นเหลือหลาย นี่แหละแนวนี่แหละงาม ฉากนี้มันสิได้แนวตรง จะได้เฮ็ดห้องแถวให้เณรไปแนวนี้หันหน้ามาพี้ เอาขึ้นไปเจาะป่าพุ่นแล้ว ยกไปไว้พุ่น ร่องข้างห้องน้ำน่ะ มองหั้นน่ะ มองที่สิสร้างกุฏิน่ะ ก็ให้ดูบรรยากาศตรงนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวสักหน่อยจะให้ลูกศิษย์เขายกกุฏิหลังนี้ออก กุฏิหลังเล็กหญ้าคานี่ ให้หลบตรงที่จะถมดินก่อนคุณโยม อ้าว ก็แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวคืบหน้ายังไงค่อยรายงานให้รู้อีกทีหนึ่งเนี่ย เครื่องจักรกำลังทำงานตอนนี้ เอาแค่นี้ก่อนแหละ